นี่ฮะ10 ล้อดู10 ล้อชิดซ้ายอะตอนนี้ โอ้โหยูเทิร์นตรงนี้จะได้หรือเปล่ามาดูกันนะผม นี่ดูรถตามมาเป็นแถวเลยฮะ ไม่รู้ว่าพี่เขาจะยูเทิร์นได้หรือเปล่าฮะ แต่ทางที่ดีเนี่ยนะครับ สงสัยคันนี้น่าจะเพิ่งมาจริงด้วยแหละป้ายอุดรธานีฮะ อันที่จริงเนี่ยผมว่า แกกลับตรงไปนะฮะแล้วก็ไปเลี้ยวที่แถวแถว สี่แยกสี่กอจะดีกว่าครับแล้วก็ออกเลยอันนี้ มารับของหรือว่ามาส่งของเหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกัน โอเครถโล่งนะฮะ เนี่ย มาดูว่ายูเทิร์นพ้นหรือเปล่า นี่ไงดูครับชีวิตคนขับ10 ล้อไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะ ดู10 ล้อเป็นโอ้ยฮีโน่หัวนอกฮะโอ้โหดูนู่นขึ้นฟุตบาทฝั่งนู้นเลย เฮ้ยไม่ใช่ฮีโน่วะไม่ใช่ด้วยวะ นี่ดูว่าพ้นสบายๆเลยฮะ แต่ว่านั่นแหละครับเมื่อตะกี้ผมก็เห็นแล้วแหละแกเปิดไฟเลี้ยว จะเลี้ยวด้านขวามือนะแต่ว่ารถชิดซ้ายก็พอจะเดาได้เลยว่าแกจะยูเทิร์นตรงนี้แน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเวลาเห็น รถ10 ล้อหรือว่ารถพ่วงเปิดไฟเลี้ยวไปด้านหนึ่งแล้วก็ชิดรถไปอีกด้านหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขากวนตีนอะไรนะครับแต่ว่าเขาจะเลี้ยวนะเพราะว่ารถมันยาวมันก็เลยต้องใช้วงเลี้ยวเยอะนะ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกันเมื่อตะกี้คล้ายๆจะอีโน่แต่ก็ไม่ใช่นะไม่รู้รุ่นอะไรใครรู้ก็ตอบมาด้วยละกันนะว่าเป็น10 ล้อหัวลากรุ่นอะไรฮะ ใช้รถใช้ถนนก็ระวังกันด้วยช่วงนี้ฝนตกด้วย